สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศ ทั้งในแล้วก็นอกสนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้ Sport Bar Story พาคุณผู้ชมไปดูกันที่การคัมแบ็กกลับมาลงสนามของผู้ชายที่ชื่อแฮร์รี่ แม็กไกวร์อดีตกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังก่อนหน้านี้มีประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเขาเกิดขึ้นมากมายล่ะค่ะ ทั้งการโดนปลดจากการเป็นกัปตันทีม ตกเป็นตัวสำรองนั่งรอข้างสนามแบบถาวรนะคะ หรือแม้แต่การเอาไปเสนอขายให้ทีมอื่น ทั้งการถูกล้อเลียนเอาไปทำเป็นมีมต่างๆในโลกโซเชียล จนกระทั่งนัดที่ผีแดงเนี่ยบุกไปเชือดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถึงบ้าน สอง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เขากลายเป็น Man of the Match ค่ะรวมทั้งเกม ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มกับโคเปนเฮเกนที่ซัดประตูชัยให้ทีมได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีสถิติออกมานะคะ ว่าเวลาที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์ลงสนาม ปีศาจแดงสามารถเก็บชัยชนะได้มากกว่าเวลาที่เขาไม่ได้ลงสนามแล้วค่ะ หรือว่านี่ร่างทองของเขากำลังจะกลับมา วันนี้เราพาไปย้อนดูประเด็นที่น่าสนใจของผู้ชายที่ชื่อแฮร์รี่ แม็กไกวร์กันค่ะแฮร์รี่ แม็กไกวร์เนี่ยได้รับความไว้วางใจจากโอเลกุนาโซชานะคะ ซึ่งเป็นกุนซือปีศาจแดงณเวลานั้น แต่งตั้งเขาให้เป็นกัปตันทีมค่ะ รวมทั้งได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แบบครบทั้ง สามสิบแปด เกม แล้วก็ครบทุกนาทีนะคะ กลายเป็นนักเตะเอาท์ฟิลด์คนแรก นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่ทำได้แบบนี้ นอกจากนี้ค่ะ แม็กไกวร์เขายังทาบสถิติของสโมสรที่ถือโดยแกรี่ พาลิสเตอร์ จากการลงเล่นติดต่อกันมากที่สุดโดยไม่มีการเปลี่ยนตัวออกในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบเอ็ด นัด แต่หลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ทำการแต่งตั้ง เอริก เทนฮาก ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่เมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ประจวบกับว่าฟอร์มของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกำลังตกนะคะ แล้วก็มีส่วนให้เกมรับของทีมปีศาจแดงเนี่ยย่ำแย่ เสียประตูทั้งซีซั่นอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ลูกนี่ถือเป็นการเสียประตูมากที่สุดในรอบ สี่สิบสาม ปีของสโมสรเลยล่ะค่ะ ก็ทำให้เขาเนี่ยถูกลดบทบาทลงในยุคของเทนฮาก แล้วก็ได้ลงเป็นตัวจริงเพียงแค่ แปด นัดเท่านั้นในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้วยฟอร์มที่ถอยหลังนะคะ ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมีมที่โดนแฟนบอลทีมอื่นเอามาล้อเลียนไม่เว้นแต่ละวัน แม้แต่แฟนทีมตัวเองก็ยังยกให้เขากลายเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ค่ะนอกจากนี้นะคะ เขายังเคยถึงขั้นที่จะโดนข่มขู่ แล้วก็คุกคามจากจดหมายของแฟนบอลรายหนึ่ง ส่งจดหมายมาขู่ว่าเล่นหวยแบบนี้เนี่ยจะล้างแค้นด้วยการวางระเบิดบ้านของเขาเลยแหละค่ะ อีกทั้งการที่ไม่สามารถซื้อใจของเทนฮากได้ ทำให้เขาถูกริบปลอกแขนกัปตันทีม โดยแม็กไกวร์เนี่ยเคยโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะว่าได้รับแจ้งจากเทนฮากเรื่องจะมีการเปลี่ยนแปลงกัปตันทีม แม้ว่าส่วนตัวแล้วจะผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่ว่าตราบใดที่ยังคงสวมเสื้อสโมสรแห่งนี้ ก็พร้อมทุ่มเทเต็มที่ พร้อมบอกด้วยนะคะว่าตลอด สาม ปีครึ่งที่ได้รับปลอกแขนกัปตันทีม นับเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจที่สุดในชีวิตนักฟุตบอลอาชีพ เขาทำทุกอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะให้แมนยูประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสนาม ก่อนทิ้งท้ายด้วยการอวยพรให้กัปตันทีมคนใหม่ประสบความสำเร็จค่ะ และหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ปีศาจแดงก็ประกาศแต่งตั้งบรูโน่ เฟร์นันเดส กองกลางทีมชาติโปรตุเกสเป็นกัปตันทีมคนใหม่อย่างถาวร ในขณะที่แม็กไกวร์เองก็ต้องนั่งสำรองถาวรเช่นกันแหละค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆของเทนฮากนะคะ เนื่องจากว่าทีมเนี่ยมีกองหลังให้ใช้งานหลายคน ทั้งราฟาเอลวาราน ลิซันโดร มาร์ติเนส วิกเตอร์ ลินเดเลฟ รวมทั้งจอห์นนี่ อีแวนส์ แม้แต่แบ็กซ้ายอย่างลุคชอเองยังได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก่อนเขาซะอีกล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการต้องการขายเขาให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมลีก แต่ดีลย้ายตัวในครั้งนี้เนี่ยกลับล่มนะคะ แม้ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเวสต์แฮมต่างตกลงค่าตัวของนักเตะรายนี้ไว้ได้แล้วในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ โดยมีรายงานว่าความล้มเหลวของดีลครั้งนี้ เป็นเพราะเรื่องของช่องว่างค่าเหนื่อยที่แตกต่างกันเกินไปค่ะ จึงทำให้นักเตะต้องอยู่กับทีมต่อ แถมล่าสุดแมนยูเสนอให้เอซีมิลานยักษ์ใหญ่ดีกรีแชมป์กัลโช่ซีเรียอาอิตาลี สิบเก้า สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เจ็ด สมัย ส่งตัวฟิกาโยโทเมรีกองหลังทีมชาติอังกฤษ มาแลกตัวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังมีข่าวว่าเอซีมิลานให้ความสนใจคว้าแม็กไกวร์ไปร่วมทีมนะคะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรกับเขา กดดันหนักหนาสาหัสแค่ไหน เราก็แทบจะไม่เคยเห็นแม็กไกวร์เนี่ยออกมาร่ำร้อง เรียกร้องและคร่ำครวญผ่านสื่อเลยแหละค่ะ เขานิ่งและก้มหน้าทำตามหน้าที่ของตัวเองต่อไปโดยไม่ย่อท้อ และพยายามพิสูจน์ตัวเอง เพื่อซื้อใจเทนฮากให้ได้ กระทั่งในเกมพรีเมียร์ลีกกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วค่ะ และมีส่วนสำคัญในการช่วยให้แมนยูคว้าชัย โดยเขาเป็นคนดันสูงขึ้นมาเล่นเกมรุก ก่อนที่จะโหม่งชงให้สกอตต์แม็กโทมิเนทำประตูชัยเหนือเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่ง อี เอส พี เอ็น ยู เค ก็เผยสถิติส่วนตัวอันยอดเยี่ยมของเขาดังนี้นะคะ เขาชนะการดวลลูกกลางอากาศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แย่งบอล สอง ครั้ง และแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตู หนึ่ง ครั้ง ส่วนนัดที่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แม็กไกวร์ก็ยังได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนยู นี่เป็นการลงสนามครั้งที่ สาม ในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการค่ะหลังจากที่แนวรับของทีมเนี่ยถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานหลายราย ก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ช่วยให้ปีศาจแดงบุกไปชนะเชฟฟิลด์ สอง ประตูต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มสำคัญพร้อมคว้ารางวัล Man of the Match อีกด้วย และมาถึงนัดล่าสุดค่ะ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เอ นัดที่ สาม ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามพบกับโคเปนเฮเกน แม็กควายยังคงยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างเหนียวแน่นนะคะ แล้วก็ตอบแทนความไว้ใจจากเทนฮาก ด้วยการซัดประตูชัยในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง เฉือนชนะโคเปนเฮเกนแบบหวุดหวิดทำให้ทีมเนี่ยเก็บ สาม แต้มแรกในรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จแล้วค่ะ พร้อมกับคว้าชัย สาม นัดติดจากทุกรายการ ด้านเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกโรงยกย่องเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษทันทีเลยนะคะ เผยว่ามันเป็นเกมที่น่าทึ่งมาก เราค่อยๆค้นพบฟอร์มของเราในซีซั่นนี้อย่างช้าๆ และแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกนัดเช่นกัน ซีซั่นนี้เราต้องเปลี่ยนแบ็กโฟร์ทุกเกมทำให้เราเนี่ยขาดความสมดุล เราครองบอลไม่ได้ในหลายๆเกม และเราแพ้ในการคุมแดนกลาง ตอนนี้ตนมั่นใจว่าเราได้แผงแบ็กโฟร์แล้ว และมันเป็นรากฐานที่ดีของเกม ส่วนทางด้านแม็กไกวร์เองก็เปิดใจหลังเกม ยู ซี แอล กับโคเปนเฮเกนนะคะว่าเราต้องมีความเฉียบคมมากกว่านี้ แล้วก็ยิงประตูที่สองให้ได้ เรามีโอกาสได้เล่นสวนกลับหลายครั้ง เราไม่ให้พวกเขาได้มีโอกาสมากนักในครึ่งหลัง และลงมาเล่นครึ่งหลังด้วยฟอร์มที่ดีกว่าเดิม มันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆ นี่คือหนึ่งในค่ำคืนที่ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว เราได้ชัยชนะที่มีความหมายมากๆ มีจังหวะการเซฟที่สุดยอดในช่วงนาทีสุดท้ายนอกจากนี้ยังขออุทิศชัยชนะครั้งนี้ให้กับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันและครอบครัวของท่าน มันเป็นช่วงสัปดาห์ที่แสนยากลำบากสำหรับเรา การต้องสูญเสียคนอย่างเซอร์บ๊อบบี้ส่งผลกระทบกับสโมสรและภายในห้องแต่งตัวของทีม เราภูมิใจจริงๆที่เราสามารถคว้าชัยชนะเพื่อท่านในค่ำคืนนี้ได้ ด้าน Sky Sport เปิดเผยสถิตินะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเก็บสถิติที่เกิดขึ้นก่อนเกมยูฟ่ากับโคเปนเฮเกนค่ะ โดยหากนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในยามที่มีแม็กไกวร์ลงสนามมากกว่าตอนที่ไม่มีเขาลงเล่นแล้วค่ะ โดยช่วงดังกล่าว สิบหก นัดที่แม็กไกวร์ลงเล่น แมนยูมีอัตราชนะถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการคว้าชัย สิบห้า นัด แพ้ หนึ่ง นัด เฉลี่ยเสียประตูต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูก ส่วน สี่สิบสอง เกมที่เขาไม่ได้ลงเล่นเนี่ยทีมชนะแค่ ยี่สิบสอง นัด และแพ้ไปถึง สิบสาม นัดนะคะ คิดเป็นอัตราชนะแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่การเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแล้วค่ะ แม้ชัยชนะ สาม นัดติดต่อกันนะคะ ทั้งชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ด เชฟฟิลด์ และโคเปนเฮเกน จะไม่ได้การันตีว่าแม็กไกวร์เนี่ยจะได้รับโอกาสในการกลับมายืนเป็นตัวจริง แต่อย่างน้อยค่ะ เขาก็ได้ใช้โอกาสนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมทุ่มเทเพื่อทีมตลอดเวลา และทันทีที่ได้รับโอกาส ร่างทองของเขาก็กลับมาได้เสมอ และเชื่อเหลือเกินนะคะว่าหลังจากนี้หากแม็กไกวร์ยังได้รับโอกาสลงไปวาดลวดลายช่วยทีม เขาจะมีความมั่นใจอย่างไม่ต้องสงสัย โดยต้องจับตาดูกันละค่ะว่าในเกมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้จะยังมีชื่อแม็กไกวร์ยึดตำแหน่งตัวจริงหรือไม่ เพราะว่าในบทสัมภาษณ์ของเทนฮากก็ดูว่านายใหญ่ชาวดัชจะพอใจไม่น้อยกับฟอร์มของเขานะคะ หลังจากนี้รอดูกันว่าจากฟอร์มที่ดีตลอด สาม นัดที่ผ่านมาจะสามารถทำให้เทนฮากเปิดใจและไว้ใจเขาได้มากน้อยขนาดไหน จากนี้จะได้เห็นชื่อแม็กไกวร์เป็นตัวจริงต่อไป หรือว่าจะต้องกลับไปนั่งร้องเพลงรอบนม้านั่งสำรองแล้วมองลงมายังสนามแบบที่ผ่านมา ต้องติดตามกันต่อค่ะ